อืมจากกิ่งนี้ อืม นิ่มหวานอร่อย โอ้โห โอ้โห อืม อืม โอ้จะได้เอาไปตำไหมนี่ มีแค่ห้าฝัก อืม สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองกับแมววันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเก็บพลัมนะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเก็บพลัมแม่ขอมาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวฝรั่ง runner bean ให้เพื่อนๆดูเพราะว่ารอบนี้เขาก็คือติดดอกแล้วก็ติดลูกให้ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่านกจะไม่ค่อยมารบกวนหลังจากที่พลัมเขาเริ่มสุกนั่นเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะเก็บออกบางส่วนนะ อ่าแม่เก็บออกวันนี้ก็จะมาเก็บออกสักประมาณ สี่ห้า ฝักเนาะเพราะว่ามันจะมีล็อตที่พร้อมเก็บเนาะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ชื่นชอบเกษตรยุคใหม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของแม่เนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยอ่า runner bean นะคะ แม่เก็บออกเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ตำกับตำแตงเพราะว่าช่วงนี้แตงก็ออกมาค่อนข้างเยอะเนาะรอดูเมนูจากตำแตง <laughs> รอดูเมนูจากแตงกวาด้วย อืม ฝักน้อยๆแบบเนี้ยกำลังดี ฝักใหญ่ไม่อร่อยแล้วก็เขาจะเป็นเสี้ยนๆเนาะ ฝรั่งเขาจะไม่นิยมกินดิบนะแต่คนไทยอย่างขแมนี่คือกินดิบได้อยู่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเพราะว่าเขาเริ่มติดฝักเยอะแล้วแล้วก็เวลาเขามาเยอะๆเนาะ ก็จะกินไม่ทันแต่ว่าแม่ก็คือหั่นแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้กินได้นานนะ ถั่วฝักยาวฝรั่ง runner bean ของแม่ปีนี้ปลูกสามซุ้มแค่นั้นเนาะแต่ว่าในแต่ละกระถางแม่ก็คือจะลงปลูกหลายต้นอยู่เนาะอ่ะมาดูกันเอ่ออันเนี้ยใบมาเยอะเวลาใบมาเยอะเนาะแม่ก็คือช่วยเลาะออกด้วยบางส่วนนะแล้วก็ด้านหลังเออดอกมาเยอะมากบัมเบอร์บีมาช่วยผสมเกสรด้วยบัมเบอร์บีตัวเล็กแล้วก็ปีนี้สงสารบัมเบอร์บีหรือว่าผึ้งมากเพราะว่าฟักทองที่อาแม่ปลูกไม่ได้ผลผลิตเนาะเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาก็คือฟักทองแล้วก็ดอกเขามาเยอะแล้วก็ผึ้งมาเยอะมากปีนี้น้องผึ้ง <laughs> สงสารน้องผึ้งเอออ่ะอันนี้เนาะดอกมาเยอะแล้วก็เขาก็จะติดฝักให้เยอะในรอบนี้แต่ว่าวันไหนที่อากาศร้อนมากๆเนาะแม่ก็คือเออเอาน้ำใส่กระบอกฉีดแล้วก็ไม้ช่วยฉีดฉีดดอกเพราะว่าเออไม่อยากให้ดอกเขาร่วงเนาะนี่ เยอะเนาะ เวลาเขาติดฝักแบบนี้เสร็จแล้วเนาะมันใช้เวลาไม่นานนะคือประมาณไม่เกินสองอาทิตย์ก็คือพร้อมที่จะให้เราได้เก็บแล้วเห็นไหมนี่ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยไปปีนอ๋อซุ้มนู้น โอ้น้องพึ่งน้องพึ่ง อันเนี้ย ฝักกำลังดีเลย ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินอร่อยมาก <laughs> อีฉันจะกินหมดก่อนจะเอาไปตำแตงไหมเนี่ยอ่าอันนี้ซุ้มนี้ดอกมาเยอะแล้วก็ติดฝักเยอะอ่ามาดูอีกซุ้มหนึ่งแต่ว่าซุ้มแรกจะดอกทยอยมาแล้วก็ใบมาเยอะมากแม่จะบอกว่า ตัวทากเขาก็ไต่มารบกวนเห็นไหมร่องรอยของทาก แล้วก็วันก่อนมาจับออกคือทากตัวใหญ่มากคือปีนขึ้นมา เออเพราะว่าช่วงหลังแม่ไม่ค่อยได้เดินมาหลังบ้านเออช่วงกลางคืนแล้วเออจับแต่ทากอ่าหน้าบ้านแค่นั้นเดี๋ยวจะมาปีนเก็บอันนั้นพร้อมเก็บแล้วประมาณเออสามสี่ฝักประมาณสี่ฝักเออถ้าไม่เก็บออกเขาก็จะแก่แล้วนะ อันนี้ตะกร้า <laughs> เก็บพลัมปีนี้อ่าเก็บตะกร้าน้อยพอเนาะ โอ้นี่เลย กำลังดีเนี่ยเหมือนที่เขาขายตามห้างแบบนี้เลยคือไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินเนาะ ห้าฝักเองวันนี้ กำลังดี นี่เลยค่ะสองฝักแล้วก็อีกสองฝักแค่นั้น ทางเดินของทากอะขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาถึง ข้างบนเลยเออรถบ้านก็ไต่ถึงหลังคา โอ้จะได้เอาไปตำไหมนี่มีแค่ห้าฝักล็อตนี้ โอ้เก็บล็อตสองได้ทั้งหมดหกฝักด้วยกัน <laughs> จะได้เอาไปตำไหมเนี่ย <laughs> กรอบอร่อย ปีนี้ที่อังกฤษเป็นอะไรที่ไม่ค่อยร้อนนะ พืชผักก็จะโตช้า กรีนเฮาส์ของแม่เนาะ แสงบล็อกเหมือนเดิม มะระก็ไม่ค่อยติดลูก อืม เหลือห้าฝักด้วยกันนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินพลัมสดๆใต้ต้นแม่จะกินให้ <laughs> กินให้พุงแตกกินให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาเก็บไปแล้วก็นั่งกินนะจะไม่อร่อยแล้วคือมันไม่ได้บรรยากาศมันไม่ได้ฟีลอะไรประมาณนี้เนาะอ่าแม่ก็เตรียมเนาะอ่าบันไดลิงแบกมาเมื่อสักครู่นะแล้วก็ เอ่อพลัมก็คือทยอยสุกแล้วก็ทยอยร่วงแล้วด้วยอ่ะไปกันเลยค่ะ มาเริ่มเก็บตั้งแต่ประตูรั้วเนาะคือแต่ละต้นรสชาติเขาก็ไม่เหมือนกันแล้วก็บางต้นก็คือสุกร่วงบางต้นทยอยสุกแล้วก็ขนาดของแต่ละต้นเนาะไม่เหมือนกันบางต้นก็ลูกโตโตเออบางต้นก็ลูกเล็กนิดนึงนะต้นแรกลูกค่อนข้างโตนะแล้วก็พันธุ์พลัมเนี้ย เอ่อที่เขาปลูกขายตามฟาร์มนะเพราะว่าแม่ไปที่เบลฟาร์มก็คือเป็นพลัมพันธุ์นี้ด้วยเหมือนกันเนาะอันนี้นิ่ม มาฉีกให้ดูไหม พลัมธรรมชาติเนาะเวลากิน <laughs> แม่จะพยายามฉีกดูก่อนกลัวจะมีตัวหนอน นี่ เนื้อเขาเยอะไม่มีหนอนด้วยนะคะมากินขอกินเยอะๆใต้ต้นไปเลย บุฟเฟ่พลัมมาปีละครั้ง <laughs> ที่เบลฟาร์มน่าจะขายประมาณสองปีที่แล้วอะ สองปีสามปีเออเพราะว่าตั้งแต่โควิดอะ โลละหกปอนด์หกสี่ยี่สิบสี่ตีไปที่โลละสองร้อยห้าสิบบาท พันนี้เลยเพราะว่าอันเนี้ยจะไม่ใช่พลัมป่านะ พลัมโอปออันเนี้ยเบลฟาร์มเขาก็คือขายนะแล้วก็ลูกโตๆอุ้ยร่วง ร่วง แถวบ้านก็จะมีพวกเอ่อฝูงนกฝูงนกคือเยอะมากแล้วก็กระรอกก็เยอะนะเออ เราก็จะเก็บไปแค่ แค่เรากินหมดเนาะเพราะว่าเออไม่งั้นนกด้วยกระรอกด้วยเขาก็จะไปรบกวนเอ่อผลไม้ของขแมรเอ้ย <laughs> ผักของขแมร ต้นแรกเก็บไปดองเยอะมากเพราะว่ามันเก็บง่ายเนาะมันเตี้ยแม่ก็เลยยืนเก็บแบบเนี้ย เออ เป่า ฝุ่นผลไม้ฝุ่นผลไม้ไม่ใช่สารเคมีเนาะ <laughs> ฉีกนี่เลยค่ะฉีกดูว่ามีหนอนไหม อืม อันที่สุกคาต้น อร่อย อาจจะมีเปรี้ยวฝาดเปลือกนิดๆ เนื้อเยอะ แตกบันไดลิงมาเองนะคะ โอ้นกนกเต็มเลยต้นเนี้ยจะบอกว่าต้นนี้คือเอ่อร่วงเยอะสุด ร่วงแล้วนะแล้วก็เขาเอ่อสุก สุกไวกว่าต้นอื่นอืม อร่อยมาก ต้นนี้ สีเริ่มไปแล้วก็คือ <laughs> เหมือนฤดูใบไม้ร่วงจะมาแล้ว น้องนกเอ๋ยน้องกระรอกเอ๋ย แบ่งแบ่งกันกินเนาะเรา ลูบลูบลูบนะคะ มากินด้วยกัน อืม รสชาติเขาจะออกแนวพุทราเนาะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนพุทราซะทีเดียวเนาะเพราะว่าเขาเป็นพลัมอะเนาะเออนี่ ต้นนี้ลูกก็โตอยู่นะเออ พุทรานะคะไม่ใช่ นิ่มนิ่ม นิ่มคามือนะคะ นี่ ไอฉันก็ปีนอีกแล้ว <laughs> ปีนมาแบบสูงมากตอนนี้แล้วก็อันนี้คือยอดสุดของเอ่อบันไดลิง <laughs> หาหาที่วางก่อนแล้วก็วางได้ไหมอ่ะ เออหาที่วาง <laughs> จะได้เก็บง่ายๆเก็บง่ายละ ตะกร้าตะกร้าอย่าอย่ากลิ้งนะคะ นี่ อีกต้นหนึ่งที่ติดกันลูกเขาก็จะเล็กหน่อยเนาะ เออนี่เยอะจังแล้วก็ยอดตรงนู้นเยอะมากเดี๋ยวค่อยปีน อ่ะลองดึงอันนี้มาก่อน นี่ สีได้หมดแล้ว เวลาเขาเก็บขายเขาจะไม่ได้เก็บแบบลูกนิ่มนะเออเพราะว่า ลูกนิ่มอะ เวลาไปถึงลูกค้ามันก็จะเละพอดีอะเนาะเขาก็จะเก็บห่ามๆนี่เดี๋ยวแม่มาชิมลูกนี้เพราะว่ามันนิ่มอุ้ยหล่น นี่จะมาชิมลูกนี้ โอเคไหม โอเคมากๆไม่มีหนอน จัดไปเรา ปีละครั้งกินให้คุ้ม อันที่ดองยังเหลืออีกนะ อืม ตะกร้าก่อยนะคะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปต้นอื่นด้วย ไม่มีเห็ดนะไม่มีเห็ดก็เก็บพลัมอย่างเดียว อ๋ออันนี้ก็นิ่ม เช็ดหน่อยต้นนี้เขาจะสุกก่อนชาวบ้าน เออแล้วก็ทำไมเห็นลูกโตๆกะจะเก็บเอาไปดองเขาเริ่มสุกแล้วเออ นี่ ลูกโตโต อืม โหนิ่มอีกแล้วอ่ะ กินเยอะๆ เดี๋ยวให้เพื่อนดูที่ว่าเป็นแป้งของผลไม้เคลือบเนาะ เอ่อแป้งผลไม้เคลือบก็คือเขาจะกันไม่ให้แบบเอ่อพวกแมลงอะไรพวกเนี้ย มาเจาะแล้วก็วางไข่เนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละเนาะ ถ้าธรรมชาติเนาะ มันจะมีพวกแบบตัวรบกวนอยู่แล้วอะเนาะ อันนี้ก็นิ่ม อืม <laughs> เนื้อเยอะมากค่ะ โอ้ <laughs> มาทั้งก้าน อันนี้เดี๋ยวลูบให้ดูเนาะว่าแป้งผลไม้เป็นยังไง มาดูแป้งผลไม้ เวลาเราเอานิ้วแตะเห็นไหม ชัดเจนมาก เวลาเราเอาแป้งออกเนาะ ลูบๆ เช็ดตาม <laughs> เช็ดกับเสื้ออะไรแบบนี้เห็นไหม สีเขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็แป้งก็คือจะหายไปเนาะ นี่ อันนี้ก็นิ่มนะ ไปเดี๋ยวเราย้ายบันไดลิง มันจะโอให้เรา นี่เลย ที่เยอะมาก มันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่คละกัน บางลูกยังไม่สีเข้มนะ อุ้ย เก็บกิ่งเดียว เต็มตะกร้าไหม เอ้ย ชรึบ นี่ อุ้ย ยังไม่ได้ชิมกิ่งนี้ เดี๋ยวหาลูกนิ่มๆ เออ เจอลูกนิ่มๆแล้ว เดี๋ยวจะมาชิมลูกนี้ ฝุ่นแป้งผลไม้ไม่อันตรายเนาะ แล้วก็จะเจอในพวกองุ่น องุ่นก็เจอเยอะ โอ้ยเพื่อนดู นิ่มมาก อืม จากกิ่งนี้ อืม นิ่มหวานอร่อย พุทราเมืองฝรั่ง โอ้ อันนี้ก็นิ่ม อืม ดูสีเขา อร่อย มัน มันไม่ใช่แบบหวานเจี๊ยบนะ มันจะออกแบบหวานแบบเปรี้ยว หวานเปรี้ยวผลไม้อะ ชรึบโอ้อันนี้ก็นิ่ม ที่ไมเคิลเขาจะไม่ได้เอ่อมากินเหมือนแขมนะ <laughs> เก็บไปเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเออ นี่ อืม นิ่ม อืม มาเก็บแต่ลูกเอ่อสุกๆไปนะนี่ อันนี้ที่ว่ากิ่งเมื่อกี้ที่ว่าแบบดกๆอ่ะ อุ้ย <laughs> ใส่ก่อน อุ้ย นี่ มองเห็นไหมเอ่ย โอ้อันนี้นิ่ม <laughs> กินไปเยอะมากอ่ะ กินไปเป็นโลแล้วไหม เอ้ย นี่ เวลากินไปเยอะๆระบายดีดี <laughs> เขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกันกับเอ่ออะไรนะที่เอาไปทำลูกพรูนเนาะพรูนฝั่งเมืองนอกราคาไม่แพงนะ นี่ อันนี้สุกแต่ว่ายังไม่ค่อยนิ่มได้ เออ โอ้อันนั้นลูกโตโตนู่น อืม น่ากินมาก อืม มองไปต้นอื่นเยอะมาก อันนี้หวานแล้ว เขานิ่มอ่ะเนาะ หรือว่าจะเต็มตะกร้าที่ต้นนี้ อืม อันนี้นิ่ม นิ่มมากอ่ะ กินเยอะมาก อืมกินแทนข้าวไปเลย ไม่ต้องไปไหนเลย ต้นอื่นอู้เสียดายหล่น ต้นอื่นเผื่อเก็บเอาไป กวน ปีที่แล้วไม่ได้กวนพลัมให้เพื่อนดูโอ้อันนี้ลูกโตโต อืม มีแต่ลูกโตๆนะคะต้นนี้โอ้ แล้วก็นิ่มด้วย อืม เนื้อเยอะมาก ดี ไอ วาย หาที่วางตะกร้า โอเคให้อยู่ อาจจะได้เก็บง่ายๆ เพราะว่าต้นนี้ มีแต่ลูกโตๆทั้งนั้น โอ้ อันนี้ สวยมากอะ สีม่วงสวยมากอะ เอ้ย ว้าว ลูกใหญ่แล้วก็สวยมาก เก็บไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวให้ดูเนาะ ก็ใกล้เต็มตะกร้าแล้ว กินด้วยเก็บด้วย ไม่ได้กินอย่างเดียวนะคะ โอ้ อันนี้นิ่มจังเลยอะ ไหนบีบให้ดู เดี๋ยวคุณแม่จะมากินลูกนี้ อ่ะมาดูว่าใกล้เต็มแล้วหรือยัง เห็นไหมใกล้เต็มแล้ว นี่จะมากินลูกนี้ อ่ะเช็ดแล้ว อืม เพื่อนดูเนื้อ นิ่มนิ่ม ตะกร้าขแมปลอดภัยอยู่เนาะ โอ้ ดู ลูกโตๆทั้งนั้น ดู นิ่มนิ่มอันเนี้ย โอ้ อดใจไม่ไหว อืม นิ่มอะ แม้ว่าเก็บวิกเนี้ยค่อนข้างจะโอมากอะ วิกหน้าเขาก็คือจะเริ่มสุกเยอะเนาะ สุกเยอะแล้วก็ วิกหน้าน่าจะเริ่มร่วง วิกเนี้ยโอมากๆค่ะ ไกลแล้วนะคะ กะจะจบแค่ต้นที่สามเลือบมา <laughs> ต้นนี้ เยอะมากๆ อุ้ยร่วง <laughs> นี่เลย เยอะแต่ว่าลูกเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาชิม จะเดินชิมทุกต้นนะคะ อ่า ลูกนี้ เอ่อ ต้นนี้ลูก เอ่อ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวมาชิมให้ดูเนาะ รสชาติแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ เออ อันนี้นิ่มแล้ว อืม หวาน หวานแต่ว่าไม่จูซี่ เหมือนต้นฟากนู้นอะ ต้นฟากนู้นลูกเขาจะโตๆแล้วก็ จูซี่กว่าเนาะ อืม อันนี้ก็นิ่มนะคะ กินไปนอกจอคือเยอะมาก <laughs> กินเป็นกิโลได้ เออ มีใครเป็นเหมือนแมวกินผลไม้ได้เป็นกิโล อืม ลูกโตๆนะคะ อันนี้ อันนี้ลูกโต เพราะว่าลูกอื่นหรือว่าคนละต้นแล้ว ก็ยังเป็นต้นเดียวกันอยู่นะ เออ แต่ว่าอันนี้ลูกโต อืม เนื้อเยอะ ถ้าเนื้อเยอะเขาจะออกจูซี่ อืมใกล้เต็มแล้วอ่ะ นี่โอ้บางลูกก็นิ่มๆแล้วอ่ะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเสร็จเนาะอาทิตย์หน้าคือเขาจะสุกนิ่มแบบ สุกพร้อมกินคาต้นแล้วก็ถ้า ลมมาแรงๆหรืออะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะเริ่มร่วงไปเลย อืม นี่เลยค่ะ จะบอกว่ากิ่งนี้ลืมถ่ายรูปนะคะ เก็บไปเลย เก็บไปเลยลืมถ่ายรูป แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าลูกเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห วันนี้เก็บพลัมได้หนึ่งตะกร้าน้อยๆแต่ว่าตะกร้าค่อนข้างลึกเลยแล้วก็อ่ะจะมากินส่งท้ายลูกนี้เนาะเอาต้นเนี้ยเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าโอเคอยู่นะเออดกให้อยู่อ่ะ อืม ยังอร่อยเหมือนเดิมอร่อยทุกต้น แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเกษตรยุคใหม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แขมด้วยไว้พบกันใหม่กับแขมในคลิปหน้าลาไปพร้อมกับพลัมพันธุ์อะไรอ่าจำกันได้ไหมเอ่ย